สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำผัดพริกแกงเนื้อนะครับผม ทำกินง่ายๆทำกินเองได้นะครับผมช่วงโควิดแบบนี้อยู่ที่หอนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หอ เครื่องของเราก็จะมีนะครับผมตัวหลักของเราก็คือเนื้อนะครับผมต้องเลือกเนื้อแบบนี้นะถึงจะอร่อยเนื้อติดมันแบบนี้นะ แล้วก็ผักนะครับผมก็จะมีนี่กระชายนะครับผมพริกแดง พริกชี้ฟ้าแดงนะครับผมมะเขือเทศ เออไม่ใช่มะเขือเทศมะเขือเปราะ <laughs> เม็ดพริกไทยอ่อนแล้วก็ใบมะกรูดนะครับเนี่ยใบมะกรูดครับผมถั่วฝักยาว นี่แล้วก็ใบโหระพานะครับถ้าเราเปลี่ยนจากใบโหระพาเป็นใบกะเพราได้นะครับผมแต่นี่ผมชอบใบโหระพาผมเลยจะใส่ใบโหระพานะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยครับผมเรามาเริ่มตั้งกระทะได้เลยนะครับ เก็บไว้ก่อน เอากระทะเรามาเลยนี่กระทะเราก็จะมีนี่นะครับผมกระทะใบเดียวนี่แหละทั้งผัดทอดหุงต้มนึ่งตุ๋น ใส่น้ำมันลงไปเลยครับ รอให้น้ำมันเดือดนะครับรอให้น้ำมันเดือดแล้วเราก็จะใส่พริกแกงของเราลงไปนะครับ เอาพริกแกงของเราลงไปเลยเนี่ยพริกแกงของเราหนึ่งช้อนพูนๆแบบนี้นะครับผม ลงไปผัดให้หอมๆเลยนะครับ ผัดให้หอมเลยนะ พอพอเราได้ประมาณนี้เราก็เติมน้ำลงไปนะครับ เราจะได้ผัดง่ายนะ พริกแกงเยอะๆอร่อยๆพริกแกงเข้มข้นเยอะๆ ตอนนี้เราก็ใส่เนื้อเราลงไปได้เลยครับ นี่ใส่เนื้อลงไปเลย ผัดต่อนะครับ ผัดเรื่อยๆจนเนื้อของเราจะสุกนะ มันข้นเกินไปเราก็เติมน้ำลงไปครับ รอจนเนื้อของเราสุกนะ กลิ่นหอมครับผม หอมหอม ตอนนี้เราก็มาใส่เครื่องปรุงได้เลยครับผม เครื่องปรุงของเรามีไม่เยอะ น้ำปลาครับผม อย่างแรกน้ำปลา น้ำปลาหนึ่งช้อนนะครับ น้ำปลาหนึ่งช้อน ใส่ลงไปเลย ซอสหอยนางรมครับผม ซอสหอยนางรม โอ้โห หนึ่งช้อนพูนๆเลยครับ แล้วก็น้ำตาลครับ น้ำตาลหนึ่งช้อน ก็ซอสปรุงรสครับผม ซอสปรุงรสฝาเขียว นี่ หนึ่งช้อน สองช้อน รสดี รสดีนิดหน่อย นี่ รสดี ผัดต่อครับ เนื้อของเราก็เริ่มสุกแล้วครับผม เราก็มาใส่เครื่องของเราลงไปเลยครับ ใส่ลงไปเลยครับผม ใส่ทั้งหมดเลยนะ ยกเว้น อ่า ใบโหระพา โหระพาเราจะใส่ตอนท้าย ผัดต่อครับผม แค่นี้ก็น่าทานใช่ไหมครับ เครื่องเยอะๆ เครื่องเน้นๆเลย เราไปซื้อเอาที่ร้านเนี่ยไม่ได้แบบนี้นะ เครื่องไม่ครบแบบนี้หรอก ทำเยอะมากเลยนะเนี่ย สำหรับกินคนเดียวเนี่ย หอมหอมกลิ่นหอมออกมา เครื่องเยอะๆ เนื้อเยอะๆ น่าทานมาก บวกกับข้าวสวยร้อนๆ อื้อหือ นี่ก็เริ่มเดือดแบบพุดๆๆๆๆเลยดูดิ โอ้โห นี่ น่าทานใช่ไหมล่ะครับ ดูนี่ เนื้อดูดิดูดิดูดิน่าทานมากเลย ชิมเลยครับ น่าทานไหมครับ อื้อหืออร่อยมาก ใส่ใบโหระพาก็จบแล้วครับ เสร็จแล้วครับ ผัดพริกแกงของเรามาตักใส่จานได้เลยครับ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมผัดพริกแกงเนื้อของเรานะครับผมเป็นไงบ้างน่าทานไหมครับ ลองไปทำได้นะครับ ลองไปทำได้นะครับอร่อยอร่อยครับผม เข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมในการทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ